ตายแล้ว มาหาทุกวันเลยอะแต่ว่าก็โดนปฏิเสธทุกทีแต่วันเนี้ยนะยังไงอะก็จะต้องบอกความในใจให้ได้
ขอบคุณครับ
จะอยู่ข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ธารา มันเบาไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเรียกใหม่ พี่ธารา
โอ้ยแสบหู
อุ้ย เสียงใครเนี่ย เอายังไงดีอะ
ออกไปดูได้ไหมว่าใครมาหาพี่เนี่ย เดี๋ยวก่อน จำเสียงได้เลย พี่ว่าเสียงสารพีแน่ๆเลย
ไม่ออก
ใช่ไหม คิดว่าใช่สารพีไหม ใช่ไหม พูดด้วย ใช่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นช่วยอะไรหน่อยได้ไหม ออกไปบอกสารพีว่าพี่ทาราไม่อยู่ ได้ไหม พูดได้นะ ไปบอกกับสารพีว่าพี่ทาราไม่อยู่ ไปบอกให้หน่อย
มาแล้วครับ
ตายแล้ว
โอ้โหท่านดูเดินนี่ครับ โอ้โห
อุ้ย ตายแล้ว ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกเขา
ท่าถูท่าถู
ชื่อทาถูทาถูเหรอ มานี่หน่อยได้ไหมอะทาถู ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมพี่ทาลาอยู่ปะ
ไม่อยู่
อ้าว พี่ทาราไม่อยู่เหรอ แล้วไปไหนอะ
ข้างใน
เดี๋ยวนะ ขอถามอีกรอบนึง พี่ทาราอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
แล้วพี่ทาราไปไหนอะ
อยู่ข้างใน
ไม่อยู่ แต่อยู่ข้างใน อะ แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดพี่ทาราไม่อยู่แล้ว อยู่ข้างในแล้วแล้วออกมาได้ยังไงอะ ฮะ เขาไม่อยู่เหรอ
พี่ทาราให้มาบอก
พี่ พี่ทาราไม่อยู่ อยู่ข้างใน แต่ให้มาบอก แปลว่าอยู่ข้างในใช่ปะ จริงปะเนี่ย จริงเหรอทาถู จริงใช่ไหม โอเค เข้าไปแล้ว
มันจะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เป็นไง ไปบอกหรือยัง เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว สารพี
จ๋า
เอ้า
อะไร
ตังพี่ อะไร
รับรางวัลไหม
ฮะ
รางวัล
เดี๋ยวยังไงเนี่ยให้ไปบอกว่าพี่ไม่อยู่แล้วเขาเข้ามาได้ยังไงนะฮะ ทาถูทาถูยังไงเนี่ย
ทำดีมากเดี๋ยวมีรางวัลให้
โอ้โห
เดี๋ยวสู้ๆ
ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย เร็ว สารพี
จ๋า
มาหาพี่อีกแล้วเนี่ย มาทุกวันเลยสารพีไม่เบื่อบ้างหรือไงฮะ
ไม่เคยเบื่อเลยอ่ะตั้งแต่มาหาพี่ทาราก็แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจตลอดเลยอ่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสารพีจะมาหาพี่ทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
อ้าว สารพีไม่คิดว่าพี่เนี่ยจะมีธุระจะไม่ว่างบ้างหรือยังไงฮะ
แหมฉันก็รู้แต่ว่าที่ฉันมาเนี่ยฉันมีธุระที่อยากจะมาบอกความในใจนะจ๊ะ
มีความในใจจะมาบอกพี่
ใช่จ้ะ
คือที่มาหาทุกวันทุกวันเนี่ยก็คือว่ามีเรื่องอยากจะมาบอกพี่ใช่ไหม
ใช่แล
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยสารพีพร้อมไหมที่จะบอกให้พี่ได้รู้
้ว พร้อมสิจ๊ะ
พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาหาพี่อีก
ถ้าบอกวันนี้เนี่ยยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาแน่นอน
อ่ะถ้างั้นรีบบอกพี่มาเลย
คือว่า
ไอ้ความในใจที่อยากจะบอกพี่เนี่ยมันคือเรื่องอะไรฮะ
คือว่าสารพี รักพี่ธารานะจ๊ะ
สารพี ถามจริงว่าที่มาหาพี่ทุกวันน่ะ ก็คือแค่นี้ที่จะบอกพี่
แค่นี้
อะโธ่แล้วทำไมไม่รีบบอกพี่ตั้งแต่แรก
เอ้ามันบอกได้เลยเหรอ
พี่ก็จะบอกให้สารพีรู้ว่าพี่น่ะก็รักสารพีเหมือนกัน
ว้ายจริงหรือเปล่างั้นเอาเลยนะมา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 
อะไรสารพี
ฮะ
จะมานอนอะไรตรงนี้เล่า
เอ้า
ฮะ
ก็ก็สารพีรักพี่ไงพี่ก็รักสารพีอ่ะ
ใช่พี่ก็รักสารพีไง
ก็ก็ใช่ไง
แต่ว่าพี่รักสารพีแบบพี่น้อง
โอ้โห
รักแบบน้องสาว
รัก โอ้ยแล้วมันจะไปมันชิบหายอะไรลูก
พี่ธาโร่ ทำยังไงดีเนี่ยพี่ สารพีบ่นเนี่ยบอกว่ารักแบบน้องสาวเนี่ย
เออ แล้วมันจะไปมันอะไรเรา
เออ อยากมันเหรอ
อืม
อยากมันไปยืนแก้ผ้าตรงรถติดนู่น
ไปยืนทำไมตรงรถติดอ่ะ
ไปโบกรถมั้ง
ไอ้พวกก็บีบแตรก็ได้ควักอ่ะ
อืมแต่ว่าสารพีรักพี่แบบผัวเมียนะจ๊ะ
สารพี
ทำไมหรอ
สารพีเลิกคิดแบบนี้เลยพี่ไม่มีทางที่จะคิดกับสารพีแบบชู้สาวเลยไปไปไปคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วกลับบ้านไปได้แล้ว
ไม่ไม่กลับ พี่ธารา
เปลี่ยนใจป่ะนะเผื่อเด็กแถวนี้เขาจะ เปิด
ชอบชอบหรือเปล่าอ่ะ ทำ
ชอบไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นเหรอเนี่ย
ยังทำใจไม่เป็นถ้าเกิดอกหัก
อ๋อ
เขามีแฟนแล้ว
พี่ธารา
กลับไปได้แล้วไปพี่ธาโร่
งั้นฉันให้จับฟรีๆเอาไหมอ่ะ
อะไรนะ
ให้จับฟรีๆอ่ะ
โอ้ ไม่เอาอ่ะมีเจ้าของแล้วไม่ชอบ
จับสักหน่อยเขาทำมาแพง
อะไรนะ
ทำหน้ามาแพง
เออจับแก้มจั เริ่มอะไรเขา
อ่า จับสิจับสิจับสิ
ทำมาเหมือนพี่สาวเลย
พูดอย่างนี้พี่ไม่สนมั่งหรือ จับสิพี่ไม่ต้องอ้อมมือ
พี่บอกให้กลับไป สารพี
อุตส่าห์ซื้อให้พี่จับฟรีๆหนูไม่ร้องไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์จะไม่ชิงวิ่งหนี
ไหนบอกไม่ลอง
หนูจะให้ฟรีฟรี
อันนี้ร้องเพลง
รับรองไม่มีปัญหา
ออกไป
อะเด้งดีเด้งดีเด้งดี พูดอย่างเงี้ยเด้งดีนักหนา
สารพีพี่บอกให้กลับไป
อะเด้งดีเชื่อไหมพี่จ๋า
โอ้ย
อย่าช้าให้พี่จอกินแจว หนูไม่ร้องไม่ต้องเกรงหนูเอาเองไม่โทษใครเขาพี่จะเอา
พี่บอกให้กลับไปสารพี บอกว่าไม่ชอบไง
หนูไม่เอาถ้าไม่เอาจะไม่รู้
พี่บอกให้หยุดสารพี
สารพี
บอกว่าให้กลับไป
ไม่กลับ
ร้องอย่างนี้วันหลังเอาระนาดมาเองเลยนะ
นั่น
แล้วหน้าไปตีกับฉันเลย
ร้องซะเป็นสารเลวไปแล้ว
พี่ไม่ชอบ
ทำไมล่ะ
พี่บอกว่าพี่ไม่รับรักไงสารพี พูดไม่รู้เรื่องไง นู่นเลยไปอีกเวทีหนึ่งเลยนู่นไป
อาจับสิจับสิจับ อาพูดอย่างเงี้ยพี่มีส่วนบางเรืออาจับสิพี่ไม่ต้องอ้อมมือ
บอกว่าไม่ชอบ
อุตส่าห์ตื้อให้พี่จับฟรีๆหนูไม่ร้องไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์จะไม่ชิงวิ่งหนี
บอกให้หยุด จะหยุดไม่หยุด ฮะ ไม่หยุดเหรอ
มาให้หยุด โอ้เฮ้ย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 
ไม่หยุดเหรอ
ไอ้ทารา เฮ้ย
พี่บอกให้หยุดไง
ไอ้นี่มึงไอ้หยุดได้แล้ว
พูดอย่างเงี้ยเด้งดี
ไป
โอ้โหและเคิมนานด้วย
นักหนา เด้งดีเชื่อไหมพี่จ๋า
สารพี
อย่าช้าให้พี่จอกินแจว
จะหยุดไม่หยุด พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
หนูไม่ร้อง
พี่บอกให้หยุดไง
อะไรฮะ ฮะ เลียด
เลียดเนี่ย
เลียด อะไรของมึงเลียด
เลียดเนี่ยเลียดเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
เลือด
เลียด
เลือด
เลียด
เลือด
เลียด
เออเลียดก็เลียด
เออเลือดก็เลือด
แต่ อีนี่
หน้าของฉัน
เป็นอะไรเป็นอะไร
หน้าของฉัน หน้าของฉันแหก
เขาเรียกแตก
แหก
แตก
แหก
แตก
แหก
เออแหกก็แหก
เออแตกก็แตก
จะ กวนตีนท่านแล้ว
ฮัลโหล
อะ
ขอคันช่องหน่อยเด้
ฮะ
คันช่องอ่ะ
คันช่อง
เออ
กระจก
ที่บ้านเรียกคันช่อง
โอ้โหมันนอกที่ไหนเรียกคันช่อง คันช่องไม่มีเรามีแต่อ่างล้างตีนไปชะเง้อดู
ตรงไหน
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะ
เออ
ค ใครเอาตีนมาใส่ในนี้เนี่ย
<laughs> ใครรองเท้า
หน้าตัวเอง
หน้าฉันเหมือนรองเท้าเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
พี่ทารา
ไม่ได้ก็พี่ทาโร่เขา เอาหินลับมีดไปไว้ตรงนั้นไง
ใช่ มันเป็นความผิดของพี่
เอากูผิดอะไรอีกอะ
เนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาซ้อมฝีไม้ลายมือกันเนี่ยให้เอาหินไปไว้ตรงอื่น แล้วเอาหิน
เฮ้ย ไอหินก้อนแค่นี้ลากถ้าเสียหินหมดแล้ว หินรับมีด
นั่นแหละ
เออ
ถ้าแกเอาไปไว้ตรงอื่นหน้าฉันมันก็ไม่แหกหรอก
ก็หินมันก็วางอยู่ดีมึงเอาหัวไปโขกทำไมอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
พี่ขอโทษสารพี
เออเดี๋ยวไปทำแผลไปหาหมอก่อน
พี่ไม่ได้ตั้งใจก็ ก็พี่บอกสารพีแล้วว่าให้หยุดร้องให้กลับบ้านไปได้แล้วแต่สารพีไม่ฟังพี่ไง
ไปไปไปเดี๋ยวพี่ไปโบกเครื่องบินเลย
โอ้โห นี่ให้กลับเครื่องบินเลยเหรอเนี่ย
หมดพลังฉันแล้วเหรอ
แล้วมึงจะให้ออกไปไงล่ะรถติดอย่างเงี้ย โบกเครื่องบินน่าจะไวกว่า
พี่ธารา
สารพีพี่ขอโทษนะ
พี่ฟังคำของฉันไว้นะ วันเนี้ยพี่ทำให้ฉันหน้าแหกจำไว้ถ้าวันไหนพี่มีความรักฉันขอให้พี่หน้าแหกเหมือนหน้าฉัน
สารพี
อ้าว ไปเลย